ปปช.จังหวัดชัยภูมิจัดแถลงข่าวผลการปฏิบัติงานในรอบปี เผยข้อมูลเชิงลึกในพื้นที่ ที่ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดชัยภูมิ นำโดยนายยุทธพงศ์ สวงแสวง ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชัยภูมิ โฆษกสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยคณะทำงานเปิดห้องประชุมต้อนรับสื่อมวลชนในพื้นที่และตัวแทนกลุ่มในแต่ละอำเภอเข้าร่วมเพื่อแถลงผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา โดยสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชัยภูมิจั่วหัวใหญ่เผยงานด้านปราบปรามการทุจริต งานด้านตรวจสอบทรัพย์สินและงานด้านป้องกันการทุจริตขึ้นมาเป็นประเด็นสำคัญ โดยงานนี้การปราบปรามการทุจริตผลการตรวจรับคำกล่าวหาจำนวนถึง หนึ่งร้อยสิบห้า เรื่อง คงเหลือ สิบสาม เรื่องเท่านั้น โดยอยู่ระหว่างคณะกรรมการปปช. สิบเอ็ด เรื่อง อยู่ระหว่างคณะอนุกรรมการกลั่นกรองพิจารณา สอง เรื่อง งานด้านการปราบปรามทุจริตอยู่ระหว่างดำเนินการประกอบด้วยเรื่องตรวจสอบเบื้องต้นและเรื่องไต่สวนเบื้องต้นโดยทั้งหมดอยู่ระหว่างดำเนินการจำนวน ห้าสิบสอง เรื่อง โดยเรื่องที่ถูกกล่าวหามากที่สุดอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากถึง สามสิบหก เรื่อง ประเภทเรื่องที่ถูกร้องเรียนมาเป็นอันดับหนึ่งคือเรื่องของสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐาน ส่วนเรื่องไต่สวนเบื้องต้นอยู่ระหว่างดำเนินการรวม สามสิบสาม เรื่อง หน่วยงานที่ถูกกล่าวหามากที่สุดก็ยังอยู่ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่นกัน ประเภทของเรื่องที่ถูกร้องเรียนมากที่สุดคือการจัดซื้อจัดจ้างพบมาถึง สิบห้า เรื่อง กระจายอยู่ทั้ง สิบ อำเภอจาก สิบหก อำเภอในจังหวัดชัยภูมิ นอกจากนี้ยังเปิดเผยข้อมูลคดีที่คณะกรรมการปปช.มีมติชี้มูลความผิดแล้ว เช่นในเรื่องของเครื่องควบคุมแรงดันไฟฟ้า ราคาเกือบ สิบ ล้าน แต่เป็นเศษเหล็ก เรื่องที่สอง อบต.ทำการขุดสระแล้วนำดินไปขาย รวมไปถึงเรื่องไม่เบิกจ่ายเงินโบนัสให้กับเจ้าหน้าที่เทศบาล ก็ได้มีการชี้มูลความผิดไปเรียบร้อยแล้ว งานด้านการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สิน สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดชัยภูมิ มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในความรับผิดชอบจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แห่ง โดยมีตำแหน่งที่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินกรณีเข้ารับตำแหน่งและพ้นจากตำแหน่งจำนวน สี่ร้อยเก้าสิบสี่ ตำแหน่ง การดำเนินงานตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินพบว่ายังคงต้องมีการตรวจสอบเชิงลึกคงเหลืออยู่ สอง บัญชีเท่านั้น นอกจากนี้ปปช.ชัยภูมิยังเผยงานด้านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องร่วมกับหน่วยงานต่างๆเพื่อให้รู้ถึงขั้นตอนและการควบคุมการยับยั้งที่จะก่อให้เกิดเหตุการณ์ทุจริตต่างๆโดยด้านประชาชนเองก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลข่าวสารหรือเรื่องราวการร้องเรียนการปฏิบัติหน้าที่ที่รวมถึงการทุจริตต่อหน่วยงานต่างๆเข้ามาได้ที่สำนักงานปปช.จังหวัดชัยภูมิเจ้าหน้าที่จะรับรองความปลอดภัยและเก็บรักษาข้อมูลเชิงลึกแหล่งที่มาของข้อมูลซึ่งเป็นข้อบังคับที่เจ้าหน้าที่ปปช.ทุกคนต้องดูแลซึ่งหากมีการเปิดเผยข้อมูลที่ได้รับมานั้นจะผิดกฎรวมถึงต้องรับโทษมากกว่าเจ้าหน้าที่ทั่วไปถึงสองเท่าฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าการดำเนินงานและการปฏิบัติหน้าที่ของปปช.จะต้องซื่อสัตย์เป็นธรรมมืออาชีพโปร่งใสตรวจสอบได้อย่างแน่นอน นที นิลกลัด ข่าว พี อาร์ ชัยภูมินิวส์รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ซูซูกิชัยภูมิ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์ซูบารุชัยภูมิ Flash Express